สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับ Smartphone flagship ตัวใหม่จาก OPPO นะครับประจำปีนี้นะ นั่นก็คือ OPPO Find X5 Pro 5G เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ เปิดตัวกันออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Smartphone flagship ประจำปีนี้จากทาง OPPO นะครับ OPPO Find X5 Pro 5G เครื่องนี้นั่นเองนะครับ แก้วเนี่ยมีโอกาสได้อยู่กับ Smartphone เครื่องนี้เป็นระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ได้แล้วนะครับ เอาไปใช้งานแบบทั่วไปเปิด 5G ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยลองมาให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงได้มีโอกาสที่จะเอา Smartphone เครื่องนี้ไปออกทริปถ่ายรูปในต่างจังหวัดมาด้วยนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มีฟีเจอร์อะไรที่โดดเด่นบ้าง แล้วก็กล้องที่เขาไปจับมือกับทาง Hasselblad เนี่ยจะยอดเยี่ยมสักแค่ไหน ไปดูรีวิวกันครับ เรามาเริ่มกันที่งานออกแบบตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่างานออกแบบในภาพรวมเนี่ยมีความคล้ายกับ OPPO Find X3 Pro 5G เมื่อปีที่แล้วมากๆนะครับ ทั้งในเรื่องของการจัดวางโมดูลกล้องนะครับที่มีการแบบปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะ แล้วก็รวมไปถึงตัวฝาหลังที่เป็นลักษณะแบบชิ้นเดียวแบบนี้เนี่ยก็คล้ายกับ OPPO Find X3 Pro 5G เมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเขาได้มีการอัปเกรดวัสดุตัวฝาหลังนะครับ จากที่เป็นกระจกแบบด้านเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเซรามิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีความ glossy มากขึ้นเล่นแสงเล่นเงาได้มากขึ้นนะครับ พอฝาหลังมันมีความ glossy ขนาดนี้เนี่ยในเรื่องของ fingerprint ในเรื่องของรอยนิ้วมือเนี่ยมันขึ้นง่ายกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะ พอเราเลือกตัวเครื่องที่เป็นสีขาวแบบนี้ ถึงแม้ว่ารอยนิ้วมือมันจะขึ้นง่ายก็ตามเนี่ย แต่เราแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าเราแบบพลิกไปพลิกมาพยายามจะมองมันให้เห็นเท่านั้นแหละ ถึงจะมองเห็นรอยนิ้วมือขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็พอฝาหลังเป็นเซรามิกเนี่ย เวลาเราสัมผัสตัวเครื่องเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมแล้วก็ความหรูหรามากๆเลยนะครับสำหรับงานประกอบรอบๆตัวเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เฟรมตัวเครื่องเป็นโลหะนะ แล้วก็การประกอบเนี่ยแน่นหนามากๆ ดู solid มากๆนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 218 กรัมนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการกระจายน้ำหนักเนี่ยแก้วรู้สึกว่า ด้านเนี้ยส่วนบนของโมดูลกล้องเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าด้านล่างนะครับทำให้เวลาที่เรายกมือขึ้นมาถ่ายรูปแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามือข้างนี้จะแบกน้ำหนักเอาไว้มากกว่านะ แล้วก็ความหนาของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 8.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของ flagship ทั่วๆไปแหละ ทั้งเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของความบางตัวเครื่องนะครับ ปุ่ม Volume Up Volume Down จะอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ปุ่ม Power เนี่ยก็จะอยู่ทางขวานะครับ บริเวณด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต USB Type C นะครับ ช่องลำโพงแล้วก็ช่องใส่ซิมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้นะครับขอแวะกลับมาพูดกันในเรื่องของลำโพงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ลำโพงของ OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยจะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะ ซึ่งตัวลำโพงเนี่ยแก้วรู้สึกว่าเขาให้ character เสียงที่ค่อนข้างจะเน้นไปในแนวทางของความแบบเคลียร์ใสนะครับ แล้วก็เวทีเสียงเนี่ยค่อนข้างกว้างนะ แต่ว่าในเรื่องเบสเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแบบจุใจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันตั้งแต่ 50% ไปจนถึง 100% กันดีกว่าครับ เริ่มกันที่ 50% ก่อนนะ อันนี้คือ 50% นะครับ ต่อไปจะเป็น 100% นะ ไม่จัดละกันว่าอะไรดีไม่ดีนะครับ เป็นเรื่องของ preference ของแต่ละคนนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบฟังเสียงแบบ เพลงแจ๊สหรือเพลงที่ได้ยินเสียงร้องชัดๆ ต้องการฟังเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นให้มันเคลียร์ๆเนี่ยแค่ว่าตัวนี้โอเค แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวแบบ EDM หรือว่าเอาไปใช้ดูคอนเทนต์ที่แบบ เน้นเสียงเบสหนักๆ ดูหนังแอคชั่นหรือเล่นเกม FPS อะไรแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะว่ามองในเรื่องนี้ยังไงนะครับ แต่แก้วก็ยังบอกว่าคุณภาพของลำโพง 2 ตัวนี้ยังเป็นลำโพงที่ดีอยู่เหมือนเดิมครับ ทีนี้นะครับเราพลิกมาดูในด้านของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอของ OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ซึ่งก็ตามมาตรฐานของ flagship ประจำปีนี้นี่แหละ พร้อมกับความละเอียดหน้าจอนะครับ อยู่ที่ WQHD+ นะครับ ก็ 2K บวกๆเนาะ แล้วก็มีค่า refresh rate 120 Hz นะครับ Touch Sampling 1000 Hz อันนี้ดีมากๆเลย แก้วเอาไปใช้เล่นเกมเนี่ย Touch ติดนิ้วดีมากๆนะครับ แล้วก็รูปแบบของ panel หน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ LTPO 2.0 แล้วก็ขอบเขตสีจะเป็นแบบ 10 บิต Bionic Display นะครับ ตัวกระจกหน้าจอเนี่ยก็เป็น Corning Gorilla Glass Victus นะครับ แข็งแรงทนทานมากๆ ฝาหลังเนี่ยเป็นเซรามิกแล้วได้กระจก Gorilla Glass Victus อีก Smartphone เครื่องนี้แกร่งจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพการแสดงผลนะครับ ตลอดการใช้งานที่แก้วใช้งานมา 2 สัปดาห์ในทุก situation เลยเนี่ย คือไม่รู้จะหาข้อติอะไรจริงๆครับ ทั้งในเรื่องของความคม การแสดงผลสี การ touch เนี่ยคือแบบดีมากๆเลย แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราสามารถปรับแต่งค่าสีหรือว่าจะปรับแต่งพวกธีมของตัว OS เนี่ยได้ง่ายด้วยนะครับ การแสดงผลเนี่ยก็เป็นแบบ HDR10 Plus นะครับ แล้วก็มีพวกซอฟต์แวร์ Ultra Vision Engine นะที่ทำให้คอนเทนต์ที่มันแบบresolution ต่ำๆเนี่ยสามารถที่จะแสดงผลแบบ 4K ได้ค่อนข้างดูดีนะครับ ตอนนี้ก็เห็นรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคภายในตัวเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ RAM มีให้ทั้งหมด 12 GB ROM มีให้ทั้งหมด 256 GB นะครับ แบตเตอรี่ใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมนะ การเสียบชาร์จแบบสายเนี่ย SuperVOOC 80 วัตต์นะครับ การชาร์จไร้สาย AirVOOC เนี่ยอยู่ที่ 50 วัตต์นะ แล้วก็ระบบระบายความร้อนจะเป็น Cutting Edge Graphite Film นะครับ แล้วก็มี Vapor Chamber ขนาดใหญ่ด้วยนะ ตัวพอร์ตต่างๆนะครับ USB-C 2.0 Bluetooth 5.2 ตัว Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi 6E นะครับ แล้วก็ตัวลำโพง Dual Speaker เนี่ยก็จะเป็น Dolby Atmos ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าในเรื่องของฮาร์ดแวร์ตัวเครื่องเนี่ย OPPO จัดเต็มมาในตัวนี้มากๆเลยนะครับ เห็นสเปคภายในตัวเครื่องกันไปครบแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงประสบการณ์ในการใช้งานตัวเครื่องของแก้วกับ OPPO Find X5 Pro 5G ตลอด 2 สัปดาห์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะ ดูคอนเทนต์เล่นเกมใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย มันไม่มีอะไรต้องห่วงเลย มันใช้งานได้ดีมากๆนะครับ เข้าแอปทุกแอปที่ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยแก้วไม่เด้งเลยสักครั้ง ย้ำเลยนะว่าไม่มีแอปเด้งเลยสักครั้งนะครับ Facebook Line IG YouTube แอปธนาคารต่างๆนะครับ KBank Citibank Shopee Lazada ใช้งานได้ดีหมดนะครับ LINE แจ้งเตือนก็ไม่มีdelay เลยนะ อันนี้แก้วชอบมากๆนะครับ แล้วก็ ROM Color OS ตัวนี้แก้วชอบมากเลย มันสามารถที่จะ custom สิ่งต่างๆ ได้เยอะมากๆนะครับ แก้วเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดชื่อไอคอนแอป ชอบให้มีแต่ไอคอนเฉยๆเนี่ย ตัวนี้ก็ปิดได้นะครับทำให้หน้าจอตัว Home Screen ของเราเนี่ย จะดูแบบว่ามินิมอลมากๆนะ อันนี้แก้วชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเอาไปเล่นเกมเนี่ย แก้วเล่นเกม RPG เนาะ V4 นะครับ เปิดกราฟิกได้สูงสุดเลยนะครับ เต็มที่ไปเลย แล้วก็frame rate เนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้นิ่งอยู่ที่ 60 fps ได้แบบนานมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้drop ลงไปถึงแบบ 40 อ่ะ มันจะอยู่ที่ 50 กลางๆ ปลายๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ เวลาที่มีความร้อนตัวเครื่องเยอะขึ้นมาพอสมควรจากการเล่นเกมเนี่ย ก็ไม่ได้drop ลงไปต่ำกว่า 50 เลยนะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมตัวนี้เนี่ยไม่ไหลเหมือนใน OPPO Find X3 Pro เมื่อปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าจุดที่เป็นข้อพิจารณาจริงๆนะครับ คือเรื่องของความร้อนเวลาใช้งานกลางแจ้งครับ คือด้วยความที่เครื่องมันเป็นเซรามิกเนาะ แล้วก็ระบบระบายความร้อนเขาให้มาแบบเยอะมากๆเนี่ย เวลาที่เราใช้งานกลางแจ้งเปิดแสงหน้าจอสุด แล้วก็ใช้พวกแอปที่มันจะต้องมีการประมวลผลมากๆ อย่างพวกการถ่ายภาพเนี่ย บอกเลยว่าแป๊บเดียวร้อนแล้วครับ แต่ความร้อนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากว่าความร้อนมันสะสมในตัวเครื่องนะ มันเกิดจากการที่เครื่องเนี่ยระบายความร้อนออกมาเยอะๆนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเข้ามาที่ร่มนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บนึงเนี่ย โอ้โห ระบายความร้อนได้เร็วมากๆ ผ่านไปประมาณแบบไม่ถึง 2 นาที 3 นาทีเนี่ย เครื่องก็กลับมาอยู่ในอุณหภูมิปกติได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ใครที่ต้องใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆเนี่ย หาเคสหนาๆมาใส่ก็ช่วยได้นะครับ ทำให้แบบเราจับถือตัวเครื่องได้แบบสบายมือมากขึ้นนะ ตอนนี้ก็ถึงเรื่องที่หลายๆคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั่นเองนะ กล้องถ่ายภาพของ OPPO Find X5 Pro 5G ตัวนี้นะครับ ได้มีการ co-develop กับทาง Hasselblad นะครับ แล้วก็ชุดกล้องหลังทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f-stop 1.7 นะครับ กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน f-stop 2.2 นะครับ แต่ว่าความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 110 องศาเท่านั้นนะครับ กล้อง Medium Telephoto 2x นะครับ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล f-stop 2.4 นะครับสำหรับในแง่ของการ co-develop กับทาง Hasselblad นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่ายังไม่ได้ลงลึกไปจนถึงเรื่องวิจัยฮาร์ดแวร์ร่วมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังเป็นเรื่องของการออกฟีเจอร์ในการถ่ายภาพหรือว่าเรื่องซอฟต์แวร์นั่นแหละเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ Color Science หรือว่าโทนสีมากกว่านะครับ ยังไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามานะ ก็แฟนๆ Hasselblad ยังไม่ต้องออกตัวแรงมากนะครับ เขายังไม่ได้ทำอะไรด้วยกันมากมายขนาดนั้นนะ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เขาใส่มาและแก้วชอบมากๆ ก็คือเรื่องของเสียงชัตเตอร์ ลองฟังดูนะ โอ้โห มันให้feeling ในการถ่ายภาพจากกล้องฟิล์มได้แบบดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ ไม่เสียเวลา เราไปดูภาพจากกล้อง 3 ตัวนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับ งั้นเรามาเริ่มดูภาพจากกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลกันก่อนเลยนะครับ กล้องหลักตัวนี้เนี่ยก็จะบอกว่าคุณภาพของไฟล์เนี่ยใกล้เคียงกับ OPPO Find X3 Pro เมื่อปีที่แล้วมากๆเลยนะครับ จุดที่แตกต่างไปเลยอย่างชัดเจนก็คือเรื่อง character ของสีสัน แล้วก็ในเรื่องของ การทำ HDR เนี่ยตัวนี้เปลี่ยนไปชัดเจนมากๆนะครับ ใน OPPO Find X3 Pro เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาพยายามจะขยาย Dynamic Range ด้วยการใช้ HDR เติมเงา แล้วก็กดไฮไลท์ลงมานะครับ แต่ว่าใน OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยเหมือนเขาพยายามจะทำให้ภาพมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ โดยการอาศัย Dynamic Range จากตัวกล้องแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เป็นหลัก จะไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์เข้าไปช่วยอะไรเยอะนะครับ เราก็จะเห็นว่าเวลาที่เราถ่ายภาพกลางแจ้งหรือว่าย้อนแสงเนี่ยไฮไลท์จะถูกกดลงมาไม่สุดนะครับ แล้วก็ Shadow ก็จะไม่ได้ถูกเติมขึ้นมาเยอะนะ แล้วก็ในเรื่องของสีสันเนี่ย มีสีสันหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นมามากๆเลย ก็คือสีฟ้ามีความสดขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็โทนสีกับ Color Temperature เนี่ย ออกจะติดเหลืองๆนิดๆในบางสภาพแสงนะครับ แบบในที่แสงจ้ามากๆเนี่ยจะออกเหลืองๆ แต่ว่าในที่ที่แสงน้อยลงมาหน่อยหรือวันที่มีเมฆเยอะๆเนี่ย ก็จะมีอารมณ์เขียวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้องที่ถ่ายภาพสนุกทีเดียวนะครับ จะมีจุดหนึ่งที่แก้วแอบไม่ชอบนะครับ ก็คือเรื่องของ sharpness ของตัวกล้อง เพราะว่ามันไม่ได้คมมาจากตัวเลนส์จริงๆ สักเท่าไหร่อ่ะ มันคมมาจากซอฟต์แวร์ที่เขาพยายามจะอัดเข้าไปให้ภาพมันคมนะครับ เวลาไปดูภาพบนหน้าจอที่มันมี resolution แบบ 4K แบบนี้ จะเห็นได้เลยว่าเขามีการอัด sharp เข้าไปเยอะมากทีเดียวครับ ไปกันที่กล้องตัวต่อไปนะครับ ก็คือกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ องศาในการรับภาพ 110 องศานะ เราจะเห็นได้ว่าองศาในการรับภาพเนี่ยมันแคบลงก็จริงนะครับ แต่ว่า Quality ของไฟล์เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมมากทีเดียวนะครับ ทั้งในเรื่องของสีสันนะ แล้วก็ในเรื่องของระบบวัดแสง ระบบ auto focus แล้วก็การสวิชไปเป็นโหมด macro เนี่ยทำได้รวดเร็วมากๆนะครับ การทำ HDR เนี่ย character เหมือนกล้องหลักเลย คือไม่ได้กดอะไรจนสุด แล้วก็ไม่ได้ขุด Shadow ขึ้นมามากนะครับ เอาไปใช้ในการถ่ายภาพสถาปัตยกรรมเนี่ย distortion กับพวก perspective effect เนี่ย ก็ยังมีความตรงที่ทำออกมาได้ดูดีอยู่นะครับ ไม่ได้มีอาการขอบเบี้ยว แล้วก็รายละเอียดเนี่ยสามารถเก็บมาได้ดีจนถึงขอบภาพเลยนะครับ การเอาไปถ่ายภาพย้อนแสงถือว่าทำได้โอเคนะ แต่ก็ HDR ที่มันไม่ได้ช่วยเติมแสงใน Shadow เนี่ย บางทีก็แอบจะรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคนิดนึงนะครับ เราอาจจะต้องถ่ายให้ติด over ไว้สักนิดนึงนะ เพื่อให้ภาพมันมีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปกันที่กล้องตัวต่อไปนะครับ ก็คือกล้อง Medium Telephoto 2x ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าไงดี เหมือนยกมาจาก Find X3 เมื่อปีที่แล้วเลยนะครับ ในเรื่องของ Quality ของไฟล์ ในเรื่องของความเร็วในการลั่นชัตเตอร์อะไรพวกนี้เหมือนกันเลยนะครับ character ภาพก็แอบจะคล้ายๆกันนะ จุดที่แตกต่างก็แน่นอนนะครับ เรื่องของสีนั่นแหละเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แก้ว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ คือเวลาที่เราเข้าโหมดถ่ายภาพ Portrait เนี่ย ในเรื่องของการทำเบลอฉากหลัง การไล่ระดับการเบลอ หรือว่าการสร้าง bokeh เนี่ย ทำได้ดีมากๆ แล้วก็การตัดขอบเนี่ยคือกริบจริงๆ ทำมาดีกว่าเดิมมากจริงๆนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait นะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยโหมด Portrait ยังสามารถเอาไปถ่ายอย่างอื่นได้อีกนะครับ กดซูม 2x เอาไปถ่ายดอกไม้ ถ่ายนาฬิกา ถ่ายสิ่งต่างๆ แล้วสร้าง Depth of Field ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กับการถ่ายคนเลยแหละครับ เห็นภาพจากกล้องแต่ละตัวกันไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโหมดการถ่ายภาพกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ Night Mode ก่อนเลยนะ Night Mode ใน OPPO Find X5 Pro 5G ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาปรับปรุงในเรื่องของ Noise Reduction เนี่ยขึ้นมาได้เยอะพอสมควรนะครับ ไฟล์เนี่ยไม่ได้มีการอัด Clarity มากจนเกินไปนะ ยังสามารถจะคงความเป็นธรรมชาติของไฟล์ภาพเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาในการลาก shutter speed นานเลยนะครับ กดปุ๊บแค่วิเดียวก็ได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะสว่างแล้ว ในทุกๆเลนส์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักกล้อง ultra wide กล้อง telephoto ใช้ Night Mode ได้หมดนะครับ แต่ว่าในกล้องที่ให้คุณภาพของไฟล์ภาพสูงสุดเนี่ยก็ยังคงจะเป็นกล้องหลักเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ไปกันที่โหมดต่อไปนะครับ ก็คือ XPAN Mode นั่นเอง โหมดนี้เนี่ย OPPO เน้นมากๆนะครับ จริงๆแล้วมันคือการที่เราเปลี่ยนอัตราส่วนของภาพเนี่ยมาเป็น 21:9 นะ Feeling จะแบบ Cinematic ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาที่เรากดถ่ายภาพในโหมดนี้เนี่ยจะมีการ fade ของสี negative นะครับ จากสีที่มันเป็นสีตรงกันข้ามเนี่ยจะค่อยๆ fade มาเป็นสีปกตินะครับ ก็ให้ feeling ของการถ่ายภาพในกล้องฟิล์มของ Hasselblad ได้ดีประมาณนึงเลยนะ ยิ่งมารวมกับเสียงชัตเตอร์เนี่ยโอ้โห ฟินมากๆเลยนะครับในโหมดนี้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการใช้โหมดนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้พวกซอฟต์แวร์อื่นๆควบคู่กันไปได้นะครับ HDR จะไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องชดเชยแสงเอาเองทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็สามารถจะปรับเปลี่ยนโทนสีจากภาพสีปกติไปเป็นภาพขาวดำได้ครับ อีกหนึ่งโหมดนะครับที่ OPPO เพิ่มเข้ามาให้ใน Smartphone รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ Long Exposure Mode เราสามารถที่จะถ่ายไฟกลางคืนเป็นเส้นๆได้ไฟรถวิ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำตกให้มันมีความแบบนุ่มนวลเป็นสายน้ำพลิ้วๆได้นะ แล้วก็การใช้แบบพวกไฟมาเขียนเป็น Light Painting เนี่ยก็มีโหมดนั้นมาให้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องจริงๆนะในเรื่องของโหมดการถ่ายภาพเนี่ยให้มาเยอะขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วมากพอสมควรเลยนะครับ ไปกันที่กล้องหน้ากันมานะครับ กล้องหน้าของ OPPO Find X5 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แล้วก็องศาในการรับภาพเนี่ยกว้างถึง 80 องศานะครับทำให้เวลาที่เราเซลฟี่เนี่ยไม่ต้องยื่นแขนออกไปจนสุดนะครับ พวกฟิลเตอร์ พวก Beauty Mode Skin Tone เนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างจะดูดีนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำขึ้นมาได้ดีมากขึ้นใกล้เคียงกับโหมด Portrait ในกล้องหลังนะครับ นั่นก็คือการเบลอฉากหลังการตัดขอบเนี่ย ผมเส้นเล็กๆ อะไรแบบนี้เก็บมาได้ครบถ้วนเลย แล้วก็ การทำ Beauty Mode เนี่ยพวก skin tone ของผู้ชายเนี่ยรูขุมขนเขาก็ไม่ได้ทำจนเนียนไปซะหมดนะครับ ตรงนี้ก็ทำมาได้ดีทีเดียว ผู้ชายใช้ก็ได้ผู้หญิงใช้ก็ได้ครับ ไปกันที่เรื่องของวิดีโอมากนะครับ OPPO Find X5 Pro 5G เครื่องนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ความละเอียดสูงสุด 4K 60 fps นะครับ จริงๆแล้ว OPPO ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่เก่งเรื่องวิดีโอขนาดนั้นนะแต่ว่าตัวนี้พัฒนาขึ้นมาได้ดีมากจริงๆนะครับ คุณภาพของไฟล์วิดีโอเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะครับ การกันสั่นต้องบอกว่าดีขึ้นสู้กับคู่แข่งได้ แต่ว่าอาจจะสู้กับพวกที่เทพๆเรื่องวิดีโอเนี่ย อันนั้นยังไม่ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดการถ่ายวิดีโอเพิ่มขึ้นมาเป็นลูกเล่นให้เยอะพอสมควรนะ วิดีโอ HDR ก็มีให้นะครับ มีวิดีโอแบบ Log ก็มีให้สำหรับการที่จะต้องเอาไปแบบเกรดสีที่หลังเนี่ยก็ไปใช้งานโหมดนั้นได้นะครับ แล้วก็จุดที่แก้วรู้สึกว่าแก้วประทับใจในงานวิดีโอจริงๆเนี่ยกลับไม่ใช่เรื่องของภาพครับ แต่เป็นเรื่องของไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภาพที่แก้วถ่ายจากกล้องหน้านะครับ ของ OPPO Find X5 Pro 5G ในความละเอียด Full HD 30 เฟรม แล้วก็ใช้ไมโครโฟนของตัวเครื่องกันดีกว่าครับว่าเสียงเนี่ยชัดขึ้นขนาดไหน
คลิปที่ทุกคนดูอยู่นี้นะครับ คือคลิปที่ถ่ายด้วยกล้องหน้าของ OPPO Find X5 Pro 5G นะครับ โดยที่ตอนนี้แก้วเปิดกันสั่นไปด้วยนะ แล้วก็องศาในการรับภาพของกล้องหน้าของ OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยสามารถที่จะปรับได้ด้วยกัน 2 องศานะครับ แต่ต้องบอกว่าความต่างเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ใกล้เคียงกันเลย แล้วก็ในเรื่องของความกว้างเนี่ยใครที่เคยได้ดูรีวิวหัวเว่ย P50 Pro ของแก้วไปแล้วเนี่ยตัวนั้นกว้างกว่าเยอะนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งพอที่เราจะสามารถเนี่ยแก้วยื่นสุดแขนเนี่ยเฟรมประมาณนี้ พอที่เราสามารถที่จะเดิน Vlog ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของไมโครโฟนเนี่ยเขาบอกว่าเขาปรับปรุงไมโครโฟนให้มีระบบตัดเสียงที่ดีขึ้นมาให้นะครับ แต่อันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนลองฟังดู แล้วก็บอกแก้วหน่อยว่าเสียงไมโครโฟนดีขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเฉลี่ยแสงเวลาสภาพแสงมันเปลี่ยนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไฮไลท์แอบหลุดนิดนึงนะ ดูนะ เห็นไหมนี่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 ไฮไลท์หลุดนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้งานจริง ๆ ได้อยู่เนาะแล้วก็กันสั่นเนี่ยนิ่งมากเลยนะเนี่ยดูดิเดินถือสบายๆแบบนี้เลย แทบจะไม่สั่นเลยนะครับ คือถ้าสั่นเนี่ยสั่นเพราะมือแก้วไม่นิ่งเองแหละ โอเคเลยนะครับสำหรับกล้องหน้าตัวนี้
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว OPPO Find X5 Pro 5G ที่แก้วเอามาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับราคาของ OPPO Find X5 Pro 5G เนี่ยจะอยู่ที่ 39,990 บาท ถามว่าราคาแรงไหม มันก็ตามกลไกตลาดนะครับ เงินเฟ้อขึ้น หาของยากขึ้นเรื่องชิปขาดแคลนก็ยังไม่หมดนะครับทำมาได้ราคานี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วกับของที่ได้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ